กระซางสวัสดีค่ะจากแม่ดูดนะคะพี่ปนาก็หัวใจกัดกอด คนมันรักก็น้องแนนซี่ดีจ้า ป้าแมวก็คุณน้องอิม คุณน้องอ้าม love love จ้าจากป้าแมว พี่พิมพ์ก็ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ พี่พนาก็มาส่งกำลังใจ ก่อนนอนนะคะขอบคุณค่ะพี่พนา แต่ก็ไปวันก่อนก็ไปอยู่เนาะไปหาพี่พนาอยู่ไปแล้วก็ลืม ไปดูคลิปพี่พนาอยู่เนาะ ไปดูคลิปให้อยู่ ป้าแมวก็มองมองนะคะป้าแมวมองมอง นางอ้ำกับพี่พนา พี่พรไพศาลก็ส่งติ๊กเกอร์รัวๆพนาดีครับจากคนมันรักคุณพนาพี่พนาก็สวัสดีครับคุณอ้ำนะคะป้าแมวป้าแมว love love จากน้องอ้ามนะคะคนมันรักก็ยายดุดครับ พี่พนาก็คนมันรักสวัสดีครับ น้องอ้ำดีครับนะคะ จากคนมันรักใครรู้บ้างคนมันรักคือใคร ใครรู้บ้างคะ <laughs> น้องบิ๊กน้องบิ๊กรู้ไหมคะคนมันรักคือใคร คนมันรักก็น้องบิ๊ก นอนนอนนอนนะคะคนมันรักบอกนอนนอนนะคะ น้องบิ๊กก็หัวเราะมาพี่ถาก็น้องแมวสวัสดีจ้า พี่ถาก็รู้จักนะพี่ถา พี่ถารู้จักคนมันรักไหมคะพี่ถาว่าเป็นใคร เป็นคนที่พี่ถารู้จัก <laughs> ขอเดานะคะขอเดา <laughs> พี่ถาเป็นคนที่พี่ถารู้จักเลยแหละ คุณคำปอนก็ไม่กินเอามาให้ผมกินเลยผัดมาม่านะนะคะคุณคำปอนหิวสงสัยคุณคำปอนจะหิวใช่ไหมคะ <laughs> ไปหามาม่าต้มเลย ต้มมาม่าเลยคุณคำปอนมีมาม่าไหม มีมาม่าติดบ้านไหมคะตอนนี้ต้มเลยต้มง่ายๆเลยนะคะชงเอาก็ได้ เอาใส่ถ้วยแล้วก็กดน้ำร้อนใส่ <laughs> เอาแล้วก็ปิดไว้ประมาณ5 นาทีก็กินได้แล้วใส่เครื่องปรุงใส่พริกเติมผัก กินได้แล้วนะคะ ถ้ามีลูกชิ้นด้วยก็เอาลูกชิ้นมาใส่ด้วยอร่อย นางวลีก็โอ้ยเหนื่อยกว่าจะได้มาหาพี่มนนะคะ ไปไหนมาล่ะ นางวลีวิ่งวิ่งไปไหนมาเนี่ยเหนื่อยกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน <laughs> เสิร์ฟน้ำก่อน กินมาม่าด้วยนี่พี่เอามาม่าฝากนะคะวันนี้ มาม่าอร่อย คนมันรักก็พี่หนุ่มพร สวัสดีครับ แม่ดุดก็สวัสดีค่ะ น้องถา นางอ้ำก็พี่วารี love love สวัสดีครับพี่วารีกินทองม้วนด้วยกันครับนะคะนางบิ๊ก คนมันรักก็พี่วารีสวัสดีครับ นางอ้ำก็แม่ดุษณี love love แม่ดุดก็ส่งหัวใจพลังบวกบวกคุณสีกรุงก็ ส่งหัวใจกอดกอดพี่คำปอนดีครับ จากคนมันรักนะคะ พี่ปนาก็สู้ๆคนมันรักก็สีกรุง หลายชื่อจังครับนะคะ <laughs> มีหลายชื่อบางทีมาก็เอ๊ะใคร ต้องดูก่อนนะว่าใคร คุณคำปอนก็คนมันรัก สวัสดีครับ คุณแนนซี่ก็ติ๊กเกอร์รัวๆนะคะ นางอ้ำก็ love love บิ๊กบิ๊กวิ่งจับสาวปทุมให้หน่อยสินะคะ จากน้องวลี <laughs> จับเลยคนไหนเนาะสาวปทุม <laughs> เอ่อ พี่คุณโกศลก็ขอตัวเดินทางก่อนนะคะ ขอให้ปังๆ ยังส่งเพื่อนเหลืออีกหลายหลายบ้านค่ะ จากคุณโกศลค่ะ คุณโกศล ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ คนมันรักก็ยำมาม่านะคะ <laughs> ยำมาม่ายำก็ได้ต้มก็ได้ต้มมาม่าแห้งนะคะ มาม่าแห้ง มีพริกเม็ดใหญ่ ๆ แบบนี้แหละอร่อยนะคะ เนี่ยเห็นหน้าตาแบบนี้เนี่ยอร่อยนะคะ เนี่ยขอบอกเลยว่าอร่อย หน้าตาอาจจะไม่สวยแต่อร่อยนะคะ เมื่อกี้ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงไปคือ น้ำตกนะคะ น้ำตกหมู